ครับ สวัสดีครับ พบกับเพจประเมินราคาปรึกษาอสังหากับกิฟต์นะฮะ หรือ Valuer by Gift นะฮะ กับทางช่อง YouTube วันนี้นะครับพอดีก็ผมอยากมาอธิบายเพิ่มเติมให้กับคนทั่วไปฟังนะ นักประเมินเนี่ยเข้าใจดีอยู่แล้วนะ แต่อยากให้นักลงทุนหรือคนทั่วไปฟังเกี่ยวกับคำว่ามูลค่าตลาดนะฮะ อันนี้คำว่านิยามของมูลค่าตลาดเนี่ยตามมาตรฐานและจรรยาบรรณวิชาชีพของการประเมินมูลค่าทรัพย์สินแห่งประเทศไทยนะฮะ มูลค่าตลาดเนี่ยมันหมายถึงอะไรก่อน มูลค่าตลาดเนี่ยหมายถึงว่า มูลค่าที่เป็นตัวเงินซึ่งประมาณว่าเป็นราคาของทรัพย์สินที่ใช้ตกลงซื้อขายกันได้ ระหว่างผู้เต็มใจขายกับผู้เต็มใจซื้อณวันที่ประเมินณวันที่ประเมินนะฮะ ภายใต้เงื่อนไขการซื้อขายปกติที่ผู้ซื้อผู้ขายไม่มีผลประโยชน์เกี่ยวเนื่องกัน ไม่มีผลประโยชน์เกี่ยวเนื่องกันยังไง ก็ไม่มีคอนฟ lict กัน หรือผู้ซื้อผู้ขายไม่ได้แบบว่าอาจจะมีการรู้จักกันเป็นส่วนตัวลดราคาขายให้นะราคาอาจจะต่ำกว่าตลาดนะหรือว่ารู้ว่าผู้ซื้ออยากซื้อผู้ขายก็เลยโก่งราคาอย่างเงี้ยครับอันเนี้ยไม่ใช่นะฮะคือโดยได้มีการเสนอขายทรัพย์สินในระยะเวลาพอสมควร และโดยที่ทั้งสองฝ่ายได้ตกลงซื้อขายด้วยความรอบรู้อย่างรอบคอบและปราศจากภาวะกดดัน ทั้งนี้ให้ถือด้วยว่าสามารถโอนสิทธิ์ตามกฎหมายในทรัพย์สินได้โดยทั่วไปนะก็คือสรุปว่าอย่างนี้นะผมจะบอกว่าเวลาผู้ประเมินก่อนคำว่ามูลค่าตลาดเนี่ยครับหมายถึงว่าที่ดินแปลงหนึ่งผมยกตัวอย่างให้ฟัง อันเนี้ยมีเคสที่เกิดขึ้นจริงนะครับ ติดกับโรงแรมแต่ติดกับโรงแรมนะ คือตอนแรกเนี่ยผมดีลจะซื้อที่โรงแรมแปลงนี้แล้วแหละก็คือมีไม่ได้ผมดีลจะเอาไปขายให้นะเพื่อที่จะสร้างเป็นคอนโด แต่ปรากฏว่าโรงแรมที่อยู่ติดกันเนี่ยพอรู้ว่าเจ้าของจะขายที่ดินแปลงนี้ จะขายที่ดินแปลงนี้นะทำยังไงฮะไปซื้อตัดหน้าพร้อมเสนอราคาให้สูงกว่าราคาปกติ ซึ่งที่จริงที่ดินแปลงนี้เนี่ยขายมาพอสมควรแล้วนะ แล้วราคาที่ควรจะเป็นเนี่ยกำลังจะตกลงเจรจาและส่งสัญญาจะซื้อจะขายเรียบร้อยแล้ว ปรากฏว่าข้างๆกันเป็นโรงแรมเขาต้องการขยายโรงแรมทำเป็นที่จอดรถด้วยขยายโรงแรมด้วย เขาก็เลยเสนอในราคาที่สูงกว่าปกติ เพราะมีความจำเป็น พอถึงเวลานะครับ ผู้ประเมินเนี่ยคือต้องเข้าใจว่าบางทีเนี่ยพอเราไปประเมินเนี่ยเราไม่ได้มองว่าสมมติโรงแรมมาจ้างเราประเมินที่ดินแปลงนี้เราก็อาจจะไม่ได้สามารถให้ในราคาที่โรงแรมซื้อจริงได้ ผมเข้าใจนะว่าเขาซื้อจริง แต่มันไม่ใช่มูลค่าตลาด มันไม่ใช่มูลค่าที่ว่าที่ดินแปลงนี้ให้ดูเรื่อง การใช้ประโยชน์สูงสุด highest and best use มันคืออะไรนะครับ แล้วก็ราคาที่ควรจะเป็นคือเท่าไหร่ ใครก็ได้ที่ซื้อได้แล้ว เอามาพัฒนา ก็ต้องดูรอบข้างครับว่ารอบข้างเป็นอะไร นะ หรือว่าบางทีเนี่ย ที่ดินติดกัน อาจจะเป็นติดกับโรงงานหรือติดกับสำนักงานนะครับ ทางเจ้าของอยากจะซื้อที่ดินที่ติดกันเพื่อขยายโรงงาน หรืออาจจะสร้างหอพัก สร้างโรงแรมก็ตาม แล้วยังไงก็คือจะซื้อที่ดินแปลงนี้ พอจะซื้อที่ดินแปลงนี้เนี่ยด้วยที่ว่าอาจเจ้าของอาจจะรู้ว่าผู้ซื้อคือใคร หรือ ผู้ซื้อมีความจำเป็นที่ต้องซื้อ เพราะต้องการให้พนักงานอยู่หอพักใกล้ๆนะเป็นการ support พนักงานนะครับ หรืออาจจะเป็นโรงแรมอะไรก็ตามที่อยู่ติดกันใกล้ๆกัน ยอมซื้อสูงกว่า ราคาตลาดหรือมูลค่ารอยอมซื้อสูงกว่ามูลค่าตลาด เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าถามว่าที่ดินแปลงเนี้ยประโยชน์ของมันการใช้ประโยชน์สูงสุดคืออะไรนะครับ คือถ้าเราไปประเมินเนี่ยเราอาจจะไม่สามารถให้ได้ในราคานั้นได้นะครับ อันนี้เนี่ยก็เลยต้องอธิบายให้กับผู้ที่ไม่ใช่ผู้ประเมินเนี่ยเข้าใจคำว่ามูลค่าตลาดไอ้นั่นคือเขาอาจจะเรียกว่ามูลค่าการลงทุน หรือมูลค่าทางธุรกิจนะซึ่งมันจะแตกต่างกับคำว่ามูลค่าตลาดนะครับ ก็อธิบายสั้นๆประมาณนี้นะครับ ก็ขอบคุณครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาให้ความรู้กันอย่างต่อเนื่องขอบคุณครับ